สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา รีวิวนะครับ รีวิวให้ดู ราวแขวนเสื้อในห้องน้ำนะครับ ราวแขวนเสื้อในห้องน้ำที่สั่งจาก Shopee นะครับนี่ครับ โอเคนะครับที่ได้มาก็จะมี ตัวราวนะครับ เหล็กราวนะครับ1ชิ้น แล้วก็ตัวขานะครับ2ชิ้นพร้อมกับ กาว2หน้า 3M นะครับ2ชิ้นนะครับโอเคนะครับ มาดูวิธีประกอบเนาะ นี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมโอเค นะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับก็คือใช้กาวนะครับ ใช้กาว2หน้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือใช้กาวนะครับ2หน้าเนาะ ติดลงไปเนาะ แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็ติดเหมือนกันเนาะกาวออกมาเนาะ ครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ลอกกาวนะครับอีกนี่ครับเราก็ลอกออกนะครับ ลอกทั้งสองด้านนะครับนี่ จากนั้นนะครับเราก็เลือกตำแหน่งนะครับที่จะติดนะครับ ทำความสะอาดพื้นก่อนเนาะ ก็ติดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็กดนะครับกดแน่นๆโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่แน่นมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะครับเยอะ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ